แตงโมที่ประหลาดและน่ากลัวที่สุดในโลก ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ชื่นชอบการกินแตงโมมาก โดยเฉพาะในหน้าร้อน นอกจากนี้ พวกเขายังได้สร้างสรรค์แตงโมที่แปลก ไม่เหมือนใคร เพื่อให้มีมูลค่ามากขึ้น ตอนนี้แตงโมญี่ปุ่นได้ขึ้นชื่อว่า ราคาแพงมหาโหด และมีรสชาติที่ทั่วโลกยอมรับ แต่สิ่งแรกที่ทำให้พวกมันน่าสนใจ ไม่ใช่ราคา และรสชาติ แต่เป็นรูปลักษณ์ภายนอก ซึ่งไม่สามารถหาได้ในประเทศอื่น ประเภทที่ 1 แตงโมสี่เหลี่ยม แตงโมสี่เหลี่ยมหรือลูกบาศก์เป็นกึ่งๆของประดับได้ มีราคาแพงมาก แตงโมสี่เหลี่ยมลูกใหญ่ลูกหนึ่งราคาประมาณ 4,000 บาท แตงโมประเภทนี้นอกจากจะดูสวยแล้ว ก็ยังมีข้อดีอีกหลายอย่าง เช่นทำให้การขนส่งเป็นไปได้ง่ายขึ้น เพราะสี่เหลี่ยมจะทำให้มันเข้ามุมง่าย และไม่กลิ้งไปกลิ้งมาเหมือนอย่างแตงโมทรงปกติ แค่ผูกโบเพิ่มก็สามารถให้แก่คนรู้จักเป็นของขวัญได้ทันที สะดวกต่อการจัดเก็บในตู้เย็น และหั่นได้ง่ายขึ้น เพราะมันไม่กลิ้งหลุดมือ ประเภทที่ 2 แตงโมไข่ก็อดซิลล่า แตงโมไข่ก็อดซิลล่า เป็นแตงโมที่มีขนาดใหญ่มาก รูปร่างรีเหมือนไข่ มาพร้อมกรงไม้อย่างดี เพื่อไม่ให้ไข่ฟักออกมาแล้วทำลายประเทศญี่ปุ่น ราคาก็สูงประมาณ 4,000 บาท ประเภทที่ 3 แตงโมรูปหัวใจ แตงโมรูปหัวใจทำยากกว่าแตงโมรูปสี่เหลี่ยม แต่มันน่าจะเหมาะกับคนที่ชอบความโรแมนติก และสาวๆที่ชอบอะไรน่ารักน่ารัก สนนราคาแตงโมนี้ประมาณ 10,000 บาท ประเภทที่ 4 แตงโมไดนาไมต์ แตงโมไดนาไมต์นั้น ดูภายนอกก็เหมือนแตงโมปกติ เพิ่มความน่าสนใจ โดยการติดแผ่นกระดาษวาดรูปเหมือนชนวนระเบิดไว้ที่ขั้ว ราคาประมาณ 2,000 บาท ประเภทที่ 5 แตงโมพีระมิด แตงโมพีระมิดมีรูปร่างเหมือนสามเหลี่ยมพีระมิด บางคนก็บอกว่าเหมือนภูเขาหรือข้าวปั้นญี่ปุ่น ราคาแพงมหาโหดที่สุด ในบรรดาแตงโมที่มีรูปร่างประหลาด เพราะราคาสูงถึง 15,000 บาทต่อลูกเลยทีเดียว ประเภทที่ 6 แตงโมรูปหน้าคน แตงโมนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากการแกะสลักแต่อย่างใด แต่ทำโดยนำแตงโมลูกเล็กใส่เข้าไปในบล็อกที่ทำเตรียมไว้แล้วเลี้ยงดูต่อไปจนมันโตได้ที่ ราคาประมาณ 4,000 บาท เหมาะสำหรับนำไปประดับตกแต่ง โดยเฉพาะในช่วงฮาโลวีน หลายคนอาจจะมองว่าแตงโมเหล่านี้ทำได้ง่าย เพียงแค่เลี้ยงไว้ในบล็อกรูปทรงต่างๆ เมื่อโตขึ้นมาก็จะเป็นรูปทรงที่ต้องการ แต่จริงๆแล้วแตงโมที่นำเสนอนี้ กว่าจะได้เป็นรูปทรงที่สวยงาม ก็ใช้เวลาและความพยายามอยู่หลายปี และสิ่งที่สำคัญก็คือ พวกเขาต้องรักษาทั้งรสชาติไปพร้อมๆกับรูปทรงภายนอกของมัน เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดของแตงโมก็คือรสชาติที่หวานและชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำนั่นเอง คุณเห็นด้วยใช่ไหมล่ะ?